กาแฟก่อนไหม เออมีไหม ตามหัวแบบตามหัวอะไร พอเป็นไหนพออยู่ จะบอกผมว่าต้องมาให้ได้ โอ้ กาแฟดี
สบู่กาแฟ
เฮ้ย อ๋อยอ๋อย มา มาจับให้ถ่ายจับให้ถ่ายมาดิ
โอ้ ถ่ายเยอะๆนะ ตัวนี้ รัก
ที่อยู่ต่อ
สวัสดี
งานต้องดูลูกไปตลอด มันครึ่งหนึ่งอะ <laughs> นะ กิจกรรมครึ่งหนึ่งต้องดูแลลูก เนี่ยพอมีโรงเรียนอย่างนี้เนี่ยมันได้ พ่อแม่ดู เนี่ยครูเหนื่อยมากเลย ครูเหนื่อยมาก ต้องมี
โรงเรียนนี้โรงเรียน วัดหลวง
ท่านอำเภอ ไม่ได้นอนเยอะแล้วนะฮะ
พูดพูดไทยได้เก่ง
เยอะเลยพูดเยอะเลย
เรียนมิสเตอร์ทาคุโระทาสกะ อัครราชทูตแผนกเศรษฐกิจ สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยและคณะ นายวิสาภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะคะค่ะในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นพิธีส่งมอบรถมินิบัสตามโครงการความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจแบบให้เปล่าเพื่อพื้นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ จี จี พี ทางสติปัญญาของโรงเรียนชุมพรปัญญานุกูลนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะก็ได้มีการเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะแล้วเสร็จในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นพิธีส่งมอบนะคะสำหรับโครงการในครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์ก็คือในเรื่องของการใช้รถมินิบัสต้องการรถมินิบัสในส่วนของกิจกรรมพิธีส่งมอบในครั้งนี้นะคะเราจะมีสองภาคส่วนสำหรับในส่วนของห้องประชุมเขตเขตรมศักดิ์แห่งนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการต้อนรับและแนะนำท่านผู้มีเกียรตินะคะและในโอกาสนี้ขออนุญาตในส่วนของการแนะนำสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะมอบในนามของตัวแทนคณะผู้มีเกียรติจาก จังหวัดและก็ในส่วนของภาคส่วนที่เป็นเกียรตินะคะ นางทิติมนทิติไวทูลผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพรปัญญานุกูลค่ะ นายเจริญโชคพรหมชุติมานายอำเภอปะทิวค่ะ พันเอกสิทธิชัยโกศลเสนาธิการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสี่ พันตำรวจเอกอนุรักษ์ประดับมุกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปะทิวนะคะ พันตำรวจโทพัฒศาสตร์บัวแก้วชุมพรเขตหนึ่ง นายกฤษดาโลพิษนายก นายรุ่งดวงคงเมธเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายพินิจกิจจวัฒนพรปัญญานุกูล นางยารตีเศรษฐบุภาผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบจังหวัดชุมพร นางสาวคุณาพรบัวพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชุมพร ปัญญานุกูล นางแสงเดือนตรีนันทวันรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพรปัญญานุกูล นางสาวยุพเยาว์คนซื่อรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพรปัญญานุกูล นายนิรุตเพชรสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยค่ะ และนายประจำประเทศไทย ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะและลำดับต่อจากนี้ต้องขออนุญาตทุกท่านนะคะเพื่อ ที่จะดำเนินการในช่วงของพิธีการในเรื่องของการส่งมอบรถโดยสารมินิบัสนะคะซึ่งเราจะดำเนินการกันที่ห้องประชุม ค่ะสำหรับ ในช่วงนี้นะคะ
ท่วงทีลีลา เวียนไปได้